ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าสลากมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI Wanna Know คลิปนี้จะทำให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนกัน สลากในประเทศไทยเริ่มมีรากฐานจากแนวคิดในการหาเงินเข้ารัฐบาลโดยไม่เรียกเก็บภาษีเพิ่ม ประมาณสมัยรัชกาลที่ 4 มีแนวคิดเกี่ยวกับการใช้ลอตเตอรี่เพื่อเป็นรายได้เสริมของรัฐ แต่ยังไม่ได้มีการจัดพิมพ์อย่างเป็นทางการอย่างจริงจัง จนกระทั่งในรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงสนับสนุนการจัดทำสลากอย่างเป็นระบบเพื่อให้รัฐมีรายได้และประชาชนมีโอกาสถูกรางวัล สร้างความตื่นเต้นและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในทางอ้อม ในปีพ.ศ. 2455 รัชกาลที่ 6 ทรงโปรดเกล้าให้จัดทำสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อว่าสลากกาชาดเพื่อหารายได้ช่วยเหลือกิจการสาธารณกุศลและกิจการรัฐต่างๆ สลากแรกๆมีลักษณะเป็นกระดาษพิมพ์ตัวเลขและตัวอักษร เริ่มจำหน่ายในราคาที่ประชาชนเข้าถึงได้และมีรางวัลมากมายเพื่อดึงดูดประชาชน ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 รัฐบาลไทยต้องการเงินทุนสนับสนุนกิจการต่างๆ ทำให้สลากมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในยุคนี้ สลากเริ่มมีการพิมพ์เลขชุดและกำหนดรางวัลอย่างชัดเจนมากขึ้น มีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสมัยนั้น เช่นหนังสือพิมพ์และประกาศตามสถานที่สาธารณะ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัว รัฐบาลใช้สลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเครื่องมือหารายได้สำหรับฟื้นฟูประเทศ โดยเน้นสลากที่มีรางวัลหลายระดับและจำนวนสลากมากขึ้น เพื่อกระจายโอกาสในการถูกรางวัลให้ประชาชน ในปีพ.ศ. 2517 รัฐบาลไทยได้จัดตั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ เพื่อควบคุมการพิมพ์ การจัดจำหน่าย และการออกสลากให้อยู่ในระบบเดียว การออกสลากเริ่มมีมาตรฐาน ชัดเจน และโปร่งใสมากขึ้น รางวัลต่างๆ เริ่มมีการกำหนดอย่างเป็นระบบ เช่น รางวัลที่ 1 รางวัลเลขท้าย และรางวัลพิเศษ ตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมา การพิมพ์สลากและการจัดจำหน่าย เริ่มมีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เช่น การพิมพ์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบตรวจสอบเลขเพื่อป้องกันการปลอมแปลง นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อสิ่งพิมพ์ ทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลและตรวจสอบรางวัลได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมีการออกสลากทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน เพื่อสร้างความสม่ำเสมอและวางแผนรายได้รัฐ มีการจัดกิจกรรมพิเศษ รางวัลใหญ่ และรางวัลพิเศษหลายรูปแบบ มีการใช้สื่อออนไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์และตรวจสอบผลรางวัล ทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้อย่างสะดวก สลากกินแบ่งไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือหารายได้รัฐ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ประชาชนจำนวนมากเล่นสลากด้วยความหวังและความสนุกสนาน ทั้งยังมีการใช้สลากในการทำบุญ หรือสนับสนุนกิจกรรมสาธารณะบางกรณี อย่างไรก็ตาม การเสี่ยงโชคก็มีด้านลบเช่นกัน อย่างการใช้เงินเกินจำเป็น หรือการพนันที่เกินพอดี สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย มีวิวัฒนาการมายาวนาน ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเพื่อหารายได้ให้รัฐ ไปจนถึงยุคปัจจุบันที่เป็นเครื่องมือสร้างรายได้และวัฒนธรรมสังคม การเปลี่ยนแปลงสลากในแต่ละยุคสะท้อนถึงความต้องการและสภาพเศรษฐกิจของสังคมไทย พร้อมทั้งเทคโนโลยีและการจัดการที่ทันสมัยขึ้น สรุปได้ว่าสลากเป็นทั้งเครื่องมือทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความบันเทิงที่มีรากลึกในสังคมไทย ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต หรือหากอยากทราบเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ